ไม่ต้องมีหัวด้านการดีไซน์เนี่ยก็สามารถทำสไลด์สวยๆ แล้วก็เข้าใจง่ายได้ ทักษะการทำ Presentation นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคนี้นะครับไม่ว่าใครเนี่ยนะครับก็ต้องทำ Presentation เนี่ยทำสไลด์เพื่อนำเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าเนาะนำเสนอโปรเจกต์นะครับให้กับเจ้านายนะครับหรือว่าเราจะต้องทำสไลด์นะครับเพื่อนำเสนอให้กับอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับถ้าใครทำ Presentation ได้ดีก็จะได้เปรียบมากๆในยุคนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าการทำ Presentation เนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ว่าต้องทำงานเป็นเซลล์ใช่ไหมครับเราต้องไปนำเสนอนะครับสินค้านะครับให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่เป็นประจำนะครับแน่นอนว่าปิดการขายไม่ได้เลย ตอนแรกเนี่ยผมเจอปัญหานี้เยอะมาก ตอนที่ผมเอาสไลด์เนี่ยมาให้เจ้านายดู เจ้านายก็บอกว่าโอ้โหทำไมทำสไลด์อย่างนี้เนี่ยมันแย่มากเลยนะ แล้วอย่างเงี้ยจะขายสินค้าได้ยังไง ตรงนี้แหละที่ทำให้ผมเนี่ยหันมาสนใจนะครับกับการออกแบบสไลด์ Presentation เนี่ยให้มันออกมาดูดีมากขึ้น เพราะว่าผมรู้แล้วว่าการออกแบบสไลด์ Presentation ให้มันดีเนี่ยมันมีผลต่อการขายสินค้าของผมมากๆ สไลด์ที่ดีเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย 2 อย่างนี้ อย่างแรกนะครับก็คือความเข้าใจง่าย เพราะว่าการทำ Presentation เนี่ยมันหมายถึงการสื่อสารเนาะ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถสื่อสารเรื่องที่เราต้องการพูดเนี่ยให้คนฟังเขาเข้าใจได้แบบง่ายๆเนี่ยแสดงว่าการ Presentation ครั้งนั้นน่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกอันนึงสวยงามน่ามองทำไมต้องสวยด้วย เพราะว่าความสวยงามเนี่ยมันจะช่วยทำให้คนที่เห็นตัวสไลด์ของเราเนี่ยเขารู้สึกประทับใจนะเขาก็จะมองเราเนี่ยดูมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคงไม่มีใครหรอกที่ชอบดูสไลด์ที่มันแย่ๆ ในคอร์ส Presentation Design Principle เราจะเรียนรู้กันอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเตรียมตัวเตรียมข้อมูลทำยังไงให้เราสามารถเตรียมตัวได้ถูกต้อง แล้วก็พร้อมเอาข้อมูลเนี่ยไปดีไซน์นะครับ ส่วนที่ 2 เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการออกแบบสไลด์ทำยังไงทำให้สไลด์ของเราเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เข้าใจง่าย แล้วก็สวยงามน่ามองนะครับ และในส่วนที่3นะก็จะเป็นส่วนของการลงมือทำเวิร์กช็อปจริงๆกัน โดยผมจะมีโจทย์ง่ายๆให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองทำดู เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาเทคนิคที่อยู่ในคอร์สเนี่ยไปใช้ลงมือออกแบบสไลด์จริงๆ คอร์สเนี่ยนะครับกลั่นมาจากประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรง ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์หรือว่าเป็นนักออกแบบก็สามารถเรียนได้นะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็น graphic design โดยตรงเหมือนกัน สามารถเอาความรู้นะครับที่อยู่ในคอร์สไปใช้ทำสไลด์ให้ออกมาสวยงาม แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นอย่างแน่นอนเจอกันในคอร์สนะครับ